เองไป พ่อก็ต้องไปเฝ้า พ่อก็ต้องไปบอก ซึ่งไม่มีใครแทนได้ พ่อก็ต้องเหนื่อย แล้วไหนจะเล่นลิเก คือมันพากันเครียดไปหมดนะคะพากันเหนื่อยไปหมดก็เลยพักก่อนนะคะ เอาของเราจอดในบ้านก่อนเช่าเขาไปดีกว่า เวทีหลังนี้ก็จะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ เพราะเขาจะอยู่กับเราประจำแล้ว มาสุดใช่ค่ะ ไม่แพงหรอกค่ะ จะถูกกว่าของเราด้วยซ้ำของเราไปแล้วจ่ายคืนเป็นหมื่น แต่นี่เช่าเขาไม่ถึง แล้วก็สบายใจกว่าด้วย ไม่ต้องเหนื่อย ลูกน้องก็ใช่ต้อง save คนไว้ก่อน คุณพูดถูกต้องค่ะ พูดถูกเลย สวัสดีปานตะวัน เพราะว่าพ่อนะไม่ไหว คือพ่อไปคุมมันไม่ได้คุมอย่างเดียวนะคะ คือไม่ได้นอนเลย คือจะต้องคอยมองคอยชี้ว่าอ่ะทำอย่างนี้สิมึงตั้งอย่างนี้สิ ซึ่งมันตั้งกันมาเป็นจะสิบปีแล้ว แต่ก็ไม่จำ บางทีเวทีเบี้ยวมั่ง วิ่งวิ่งกระดานตกมั่งอะไรเงี้ย พ่อต้องไปคุมต้องเหนื่อยนะคะ เลยพักก่อน แล้วอากาศร้อนด้วย ใช่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวส่วนมากเขาก็เช่ากันไปซะส่วนใหญ่นะคะ เรามีของเองเราก็ไม่เป็นไรค่ะ จอดไว้บ้านได้ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ผ่อนรถไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไร จอดพักบ้าง เพราะรถก็วิ่งเหนื่อยมามากแล้ว แล้วก็จะมีที่วันที่ยี่สิบกว่าๆที่จะไปเล่นลพบุรีอ่ะเขาขอเรื่องน้ำค้าง มีน้ำค้างนะคะ เดือนนี้มีเรื่องน้ำค้างด้วย เองไปพ่อก็ต้องไปเฝ้า พ่อก็ต้องไปบอก ซึ่งไม่มีใครแทนได้ พ่อก็ต้องเหนื่อย แล้วไหนจะเล่นลิเก คือมันพากันเครียดไปหมดนะคะพากันเหนื่อยไปหมดก็เลยพักก่อนนะคะ เอาของเราจอดในบ้านก่อนเช่าเขาไปดีกว่า เวทีหลังนี้ก็จะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ เพราะเขาจะอยู่กับเราประจำแล้ว มาสุดใช่ค่ะ ไม่แพงหรอกค่ะ จะถูกกว่าของเราด้วยซ้ำของเราไปแล้วจ่ายคืนเป็นหมื่น แต่นี่เช่าเขาไม่ถึง แล้วก็สบายใจกว่าด้วย ไม่ต้องเหนื่อย ลูกน้องก็ใช่ต้อง save คนไว้ก่อน คุณพูดถูกต้องค่ะ พูดถูกเลย สวัสดีปานตะวัน เพราะว่าพ่อนะไม่ไหว คือพ่อไปคุมมันไม่ได้คุมอย่างเดียวนะคะ คือไม่ได้นอนเลย คือจะต้องคอยมองคอยชี้ว่าอ่ะทำอย่างนี้สิมึงตั้งอย่างนี้สิ ซึ่งมันตั้งกันมาเป็นจะสิบปีแล้ว แต่ก็ไม่จำ บางทีเวทีเบี้ยวมั่ง วิ่งวิ่งกระดานตกมั่งอะไรเงี้ยพ่อต้องไปคุมต้องเหนื่อยนะคะ เลยพักก่อน แล้วอากาศร้อนด้วย ใช่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวส่วนมากเขาก็เช่ากันไปซะส่วนใหญ่นะคะ เรามีของเองเราก็ไม่เป็นไรค่ะ จอดไว้บ้านได้ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ผ่อนรถไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไร จอดพักบ้าง เพราะรถก็วิ่งเหนื่อยมามากแล้ว แล้วก็จะมีที่วันที่ยี่สิบกว่าๆที่จะไปเล่นลพบุรีอ่ะเขาขอเรื่องน้ำค้าง มีน้ำค้างนะคะ เดือนนี้มีเรื่องน้ำค้างด้วย